ทำไมข่าคั่วแห้งแบบนี้กลิ่นข่าถึงน้อยนะคะ ที่มานะคะ เราเป็นคนพะเยาค่ะ แล้วก็อยากชิมน้ำพริกข่า ก็เลยไปหาซื้อน้ำพริกข่าในตลาดมากินนะคะ น้ำพริกข่าที่ตลาดก็จะกลิ่นข่าแรงๆฉุนมากเลย เรากินไม่เป็นค่ะ สุดท้ายก็เลยทำเองค่ะทุกคน เราเลยคิดสูตรเพื่อคนแบบเราเลยค่ะ คือเราชอบกลิ่นข่าอ่อนๆ ไม่ฉุนมาก รสชาติกลมกล่อมไม่โดดไปด้านใดด้านหนึ่ง เราอยากให้น้ำพริกข่าอยู่ในทุกเมนูได้แบบกลมกล่อมค่ะ กลิ่นของข่าเลยต้องลดลงนะคะ เพื่อให้เข้าได้กับอาหารทุกๆประเภทเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบกลิ่นข่าเยอะๆนะคะ หอมกลิ่นข่ามากๆ เราก็มีข่าโบราณให้เลือกซื้อค่ะ สามารถสั่งแบบข่าโบราณได้นะคะ แต่ใครชอบแบบเรากลิ่นข่าอ่อนๆ แนะนำข่าคั่วแห้งแบบนี้เลยค่ะ